ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดียามเช้า ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆจะ7 โมงแล้วนะครับ วันนี้ ก็ ฝนตกนะครับ เมื่อคืนเมื่อวาน นะฝนตกเมื่อวานแบบ ตกหนักๆอ่ะตกหนักเลยนะครับ ก็มาให้ดูว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วมันมีน้ำขังไหมนะครับ อันนี้เป็นไร่ที่2นะครับ แปลงที่2คือเวลาฝนตกมาเนี่ย นะครับ ไร่จะต้องไม่มีน้ำขังนะครับทำยังไงก็ได้ คุณจะทำยังไงก็ได้ ให้ฝนตกมาไม่มีน้ำขัง ขอให้น้ำมันออกไหลออกมาให้หมดนะครับ นะแค่นั้นเป็นพอสามารถทำข้าวโพดได้ครับ แต่ถ้าไม่รู้จะออกทางไหน ก็เอาเครื่องมาสูบออกครับ นะ ข้าวโพดมันไม่ชอบน้ำขังนะครับ วันเดียวก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้แปลง2นะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วเดี๋ยวอีกสัก ข้าวโพดเนี่ยประมาณ10 วันนะครับ10 11 วันนะ หยอดวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่1นะครับ ฝั่งนี้หยอด30ฝั่งนู้นวันที่1วันที่2นี่แหละ นะก็ถือว่า ต้นเดือนกรกฎานะครับ วันนี้ก็วันที่10ใช่ไหมล่ะก็10 วันนะครับ เดี๋ยวอีก 3-4 วันนะกำหนดมันวันพฤหัสวันศุกร์นะครับฉีดยา เราดูอย่างเงี้ยเนี่ยหน้างานอย่างเงี้ยครับ ฝนตกนะมันมีความชื้นเพิ่มไปอีก นะ ต้องกล่าวอย่างนี้ก่อน เวลาตอนหยอดนะครับ ผมดึงน้ำใส่หยอดนะครับ ปั่นหยอดหญ้าจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่หน้าดินได้รับความชื้นฝนตกใส่ แน่นอนครับ หญ้ามันต้องขึ้นก่อนแน่นอนนะยาคุมมันลงไปล่างหมดแล้ว มันละลายมันหายไปหมดแล้ว เราก็ต้อง ครับ รอบที่2เนี่ย14 วันเนี่ยใส่ยาคุมอีกรอบนึงนะครับ ดูหน้างานด้วยนะ ไม่ต้อง ตามผมมากนะครับ ดูงานประกอบไปด้วยนะครับ ดูงานประกอบไปด้วยว่ามันเป็นลักษณะไหน ถ้ามันไม่มีฝนเลยแล้วก็ฉีดแค่รอบเดียว30 วันฉีดคุ้มค่าอีกทีนึงจบนะครับ อันนี้เราก็ต้องฉีดยาคุมไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะฉีดคุ้มค่าเนี่ยมัน30 วันใช่ไหม รอบที่4นะครับ ฉีดคุ้มค่า อันนี้ฉีดยาคุมผมก็ฉีดไปเลย3 รอบนะครับ ก็ใส่ไปด้วยนิดหน่อยนะครับ6 ไร่นี่ใส่สักครึ่งโลอะไรเงี้ย นะไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะ ขอให้มันมีพรมไปเรื่อยๆนะครับข้าวโพดไม่เป็นไรนะ เกิน30 วัน ก็หยุดฉีดได้แล้วนะครับ30 วันก็เลยหัวเข่าอ่ะ เรามองไปเนี่ยมองไม่เห็นดินเนี่ย เราฉีดยาคุมไม่ได้แล้วนะครับ แค่นั้นเอง ข้าวโพดไม่เป็นไรหรอกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับข้าวโพดก็จะ ไม่มีหญ้านะเวลาตอน เราทำรุ่นนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยไปทำรุ่นไปนะครับหญ้าก็จะไม่มีข้าวโพดไว้ได้กินเต็มๆนะครับปริมาณการใส่ปุ๋ยเราก็จะน้อยลง เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ไร่ละลูกเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ไร่ละครึ่งลูกนะครับ6ไร่ผมเตรียมมา2ลูกก็พอนะครับผมใส่แค่ลูกครึ่ง แต่ผมใส่3รอบ4รอบนะครับใส่ทุกครั้งที่ก่อนให้น้ำเนี่ย นะครับ หรือไม่ฝนตกเสร็จเราก็มาพรมๆมาสักหน่อยนะครับลูกกว่าแค่นั้นเอง เอาให้ได้ไร่ละตันขึ้นไปก็ไร่ละตัน5ขึ้นไปก็พอแล้วนะครับ ช่วงนี้ช่วงการลงทุนนะครับแต่ถ้าเห็นต้นดีต้นสวยๆอวบๆก็อาจจะอัดปุ๋ยไปนะครับ ไร่ละครึ่งลูกต่อรอบอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวดูผลงานอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อัตราการขึ้นของต้นนะครับ ไม่ต่ำกว่า 80% อยู่แล้วนะครับ ดีแล้วนะครับที่มันขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนพรมนะครับขึ้นมา10วันแล้วฝนตกนะประมาณนั้น แต่จริงๆไม่ตกเลยก็ได้นะครับเพราะมันมีน้ำไม่จำเป็นนะครับมันจะอยู่ได้ไปถึง20กว่าวันนะครับ25วัน30วันไม่ต้องการน้ำเลยนะครับเพราะว่าผมใส่น้ำไว้แล้วนะ มันจะโตเร็วกว่าฝนตกอีกนะครับเพราะตกเนี่ยฝนตกประมาณเนี้ยนะถ้ามันนานถ้าที่เรามันน้ำขังเนี่ย ข้าวโพดมันแกนนะครับ เราต้องหาน้ำออกให้ไวนะ ข้าวโพดก็จะ โตไวกว่านะครับ สมมุติว่าฝนตกชุกๆนะ20วันแรกเนี่ยมันไม่ดีต่อข้าวโพดนะครับ ถ้าไปชุกตอนออกดอกเนี่ยมันก็ว่าไปนะครับไม่มีปัญหาชอบ แต่ถ้ามาชุกตอนก่อนทำรุ่นเนี่ย นะมันไม่เปิดโอกาสให้เราทำรุ่นเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกยังไม่ทันแห้งทำรุ่นไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ มันก็จะ เป็นอุปสรรคนะครับ สรุปแล้วก็หน้าร้อนนะครับผมชอบทำหน้าร้อนผม ควบคุมน้ำได้นะครับ ทำได้ตามที่เราต้องการนะสมมติว่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำรุ่นแล้วแล้วฝนดันตกเนี่ยมันก็ทำไม่ได้พอฝนหยุดปุ๊บข้าวโพดโตไปแล้วทำไม่ได้ลงไม่ได้ลดลงไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหานะครับ แต่ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นนะเดี๋ยวเละๆเดี๋ยวรออีกกงเอารถไถเดินตามใส่ล้อเหล็กผ่าครึ่งเนี่ย แทกได้อะไรได้นะครับ มันมีวิธีแก้ปัญหาแต่ว่า วิธีที่มัน จะทำให้มันได้ดีอะนะครับ แต่ละแปลงมันก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะปลูกวิธีไหนก็ตามนะครับจะล่องคู่จะยกล่อง จะล่องเดี่ยวจะล่องอะไรก็ตามจะปัก สุดท้ายแล้วนะครับข้าวโพด ต้องการที่มันสโลปนะครับ ฝนตกมา น้ำไม่ขัง นะครับ เวลาเราให้น้ำน้ำไม่ขัง อย่างนั้นอ่ะสุดยอดครับ เนี่ยฝนตกมาเมื่อวานเนี่ยเยอะๆนี่เห็นไหม มีแค่ขังตรงปากท่อหน่อยนึงนะครับ ตรงนั้น เป็นท่อน้ำ มันจะ ดีนะครับ เวลาเราปรับแล้วก็ปรับเลยนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ จะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ถ่ายให้เรื่อยๆ แปลง2เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูแปลง3น้ำอาจจะขังนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็หาทางออกน้ำก่อนนะ อันนี้ไร่มันเป็นไร่ทำประจำอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าฝนตก มันไม่ขังนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูไร่ข้างในนะครับ นะ ถ้ามันขังเดี๋ยวเราก็หาทางออกนะครับ ถ้าไม่รู้ว่ามันจะออกไม่ออกอะไรยังไงก็ รอดูตอนฝนตกตอนให้น้ำนะครับ น้ำอย่าให้ขังแค่นั้นเอง มันไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่ข้าวนะครับ อ้อยไม่เป็นไรนะ มันอยู่บน มันอยู่ข้างบนนะครับ มัน นะ เวลาน้ำขังมันก็จะขังอยู่ในร่องนะครับแล้วก็แห้ง ใช่ไหมล่ะ มันอยู่สูงอะยกร่องสูงอะหนีน้ำนะครับ แต่ข้าวโพดมันไม่ได้นะครับ ยกร่องสูงเดี๋ยวก็เป็นปัญหานะครับ ยกร่องสูงเกิน เกี่ยวมาก็ถ้าข้าวโพดล้มก่อนเกี่ยวข้าวโพดฝักข้าวโพดอยู่ในร่องรถเกี่ยวก็ช้อนไม่ได้นะ ช้อนไม่ได้10 ไร่นี่เก็บได้ 2-3 ตันนะ มันก็ไม่ได้นะครับ ไม่ทำรุ่นไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ เวลาฝนตกมาเยอะๆก็ไม่ได้ นะ ฝนตกมาเยอะๆก็เรียบร้อยนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ